ไหม
กิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน
กินด้วยดิ
สวัสดีครับลูกสลังสาวไม่สาวน้อย
กินด้วยดิ
หุ่นดีเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยากหุ่นดีลดต้องเราต้องลด
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกไก่ทั้งหลาย กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ผมนี่
กุ๊ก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 
กุ๊ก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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุดเขาน่ารักดีนะเนี่ย
ที่กำลังเสร็จแน่
สวัสดีครับ
เสร็จแน่ เสร็จตุตุแน่
สวัสดีครับ
รู้จักไหม รู้จักว่า Sorohee number one
รู้จัก Sorohee ไหมครับขอเสียงหน่อยรู้จัก Sorohee
สวัสดีครับสวัสดีครับบนเครื่องยินดีต้อนรับช่อง
จะ หา
Sorohee number one ครับทุกคน
เป็นเมนเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่างมากเพื่อน
พบแผนนะครับครับสวัสดีครับ
ตัวไม่มีประโยชน์เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ สร้างบ้านให้หน่อย กู
กูพ่อของกูกูว่ากูอยู่ที่
ก็เห็นมันสร้าง จริงดิ โอ้ยลง power pan อีกแล้ว
กลัว Sorohee
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเก็บให้หมด
อยู่กับ Sorohee คุณ
แกกินดิพี่ปาเอามา
โอ้โหให้สองตี้เลยวะ ตี้
โอ้
สวัสดีครับเบอร์สอง
กูตาย ตาย
มาคุยกันได้นะครับคุณหล่อ
เขาไม่ ที่จะลา กูน้องมึงอะลาครึ่งวันเหรอ พอน้องกูลาเล่นเกม เดี๋ยวไม่มีปืน
ชี
ไอพวกนี้มันรีบ
ผมไม่มีปืนเหมือนกัน
เออยิงไปก่อนยิงไปก่อน จะปาระเบิดใส่แม่ง
ไม่มีปืนอ่ะ
ลูกหลวงพ่อรวยเนี่ย
เอาไปกินระเบิดอะเอาไปกิน
อย่าหาปืนไม่ได้เลย
อะไรนะปืนไม่ได้เลยเดี๋ยวได้แน่นอนปืนเนี่ย
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้ปืนแล้ว
เป็นคนไทยปะเนี่ย ใช่คนไทยปะเนี่ย
ยังไม่ได้ปืนเลยหาทางเข้าก่อน
ฮะ
หาทางเข้าก่อน
แม่นี่เขมรเหรอ
น่าจะฝึกนะ
ได้เพื่อนแป๊บ
ถ้า
ใช่คนเขมร
นึงเพื่อน
เมื่อกี้มันออนอยู่ถ้าไปคุยกับมันก็
ป่ะ
ออกไปก่อน
Help!
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวเร็วเดี๋ยวตัวเดียวแล้วไอ้
Marked a location.
ไม่ถ่ายแล้วรู้ซองเลย
เร็วเอ้ยตัวเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเดียว แต่ก็ได้ออกหน่อย
ตายแล้ว เดี๋ยวหนูออกเองพี่
มาระเบิดขึ้นดิ
ตุ้ม
สวยพี่
อุ้ย
เฮ้ยใครมาช่วยนั้น แล้ว
thank you
ไกล
หนูเกี่ยว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลยตัวเดียว
งานเขา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ข้างบนเขาวิ่งไปที่ระวัง
Help!
คือเอา อยู่
โอ้
Watch out!
สโลฮีเอา
มาสไล
เอ้ยหมด
อยู่
มาเลโกโตเลกเตมาเลโตเลเจ
อุ้ย มึงอย่ายิงกูดิ
ครับขอบคุณครับ
คนสวย
ศพ
คนสวยของพี่
เราอยู่กลุ่มไปก่อนจะคง
ไม่ไหวว่ะพี่มีคนดักยิงอยู่
บอทบอทบอทไม่ใช่คน
สวยของพี่ใช่ไหม
บอทที่ไหนอ่ะ
สวยของพี่สวย
บอท
อะไรนะพูดใหม่ดิ
บอทน้อยบอทน้อย
อืม
พูดใหม่อีกรอบไม่ได้ยิน
บอทบอท บอทบอท
ไม่เย็นคนสวยไง คนสวย
เดี๋ยวจัดการให้อยู่ไหนวะ แอบยิง
เดี๋ยวเจอ Sorohee
เอ็ดจัดแบบงาน
ลาเล่นเกมอะ ฮะ กูโอ้โหไอ้เหี้ยกูลาเล่นเกมก่อนนะไอ้สัตว์ยิงกูทำไม
Help!
เฮ้ย
นั่นไง
ไม่ใช่บอทแล้วคน
เห็นไหมมันมีตัว วิ่งไปดู
ทำอะไรไอ้หนุ่ม
จะ
เอาอี
ทำ
ลาไปเล่น
เหี้ยด่า
อะไรหนุ่ม
เกมเหรอ
กูอีกไอ้เหี้ย
ทำอะไรหนุ่ม
เหี้ย
ทำอะไรหนุ่มฮะ
เอามันไปด่ามันโซโลฮีโซโลฮีโปรโมทด้วยโปรโมทด้วย
ใช่ ไม่เป็นไรพี่เอสเก่ง
รอด้วยเดี๋ยวไปจุบ นอกเลย
พี่เอสมีตัวเปล่าไม่รู้อ่ะ
กระสิบนะ
พอแน่เลยว่ะ
โอ้ยมี
โซโลฮีโซโลฮี
เบอร์สี่ไปที่อื่นเลยเบอร์สี่
ตัวอยู่นะ
โซโลฮีมา
ชุบที่อื่นชุบที่อื่น
มึงมันมีข้างหน้า
ไม่ต้อง
ครับครับ
เหรอวะ
มาแล้วเดี๋ยวไปชุบ
ไป
นี่ตรงเสาชุบเลย
สาวชุดนี้
มันกำลังชุบอยู่
เราไปเราไว้เราไป
มันกำลังยืนชุบอยู่พี่เอส
ไม่เป็นไรปล่อยมันก่อน
อยู่ในบ้านนะพี่
ใช่
พี่เอสอยู่ในบ้าน
โอเค
ขวามือ
อ่ะเบอร์สี่มาชุบที่อื่นไม่ต้องมาที่นี่ ต้องมาทำไม
ฮะ สองห้องไหม ใช่เหรอ
เดี๋ยวรอ
ยังไม่รู้เลย
ก่อนก่อนนะเดี๋ยวรอมันก่อนก็ได้
ได้อะไรกินข้าวได้ยังไม่มีอะไรกินข้าวเลยเพื่อน
เอาอ่ะ ก็จะเอาใช่ไหม
มึงถามลุงสารดิ ผู้ชาย
โอ้ยโชว์ท่าหน่อยได้ท่าอยู่
เป็นไงมันอยู่ในบ้านอยู่
ไหน กราฟขึ้น
อย่างได้ท่านเลย
นี่ไง
เฮ้ เฮ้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 
อู้ Sorohee number one อย่าเปลี่ยน
อืมมันไม่มีตัว
Marked a location.
โซโลฮีนัมเบอร์วัน
ใช่
เย้เย้
ไอ้เหี้ยสโคปก็ไม่มี
มันตัวเดียว
อุ้ยไก่น้องไก่
ยี่สิบ
Marked a location.
20กว่าขวดอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวรอไปก่อนนะค่อยๆก็ได้ตัวเดียว
อะไร ใช่ตัวเดียววะ
เหรอ
ใครก็ได้ชุบหน่อยชุบเองก็ได้วะ
มัน อยู่บนบ้าน
พี่มันมีตัวนะ
ไม่เป็นไร
I'm
อยู่
พี่เอสมันมี
recalling a
บนบ้านบนบ้าน
ตัวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
teammate. Marked a location.
นี่บนบ้านแหละ
มันอยู่บนบ้าน
ไม่เป็นไรบางวันโซโลฮี
บนบ้านเนาะเขาไม่เห็นเหรอ
number one
Thanks.
โซโลฮีนัมเบอร์วัน กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โซโลฮีอยู่นี่
กูอยู่นี่
อยู่บนบ้านตัวเดียวนั่นอยู่บนบ้านใช่อยู่บนบ้านตัวเดียว
โซโลฮี จ้า
โซโลฮีกูอยู่นี่
ใช่
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
พี่แมวหมาพี่
ลงมันเลยมันตัวเดียว
กูอยู่นี่
เข้าบ้านไม่ได้
ระวัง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 
กูอยู่นี่กูอยู่นี่เออถามมันกูอยู่นี่
อุ้ยอาร์ต
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
สวัสดีครับรู้จัก Sorohee หรือเปล่า
พี่หมาพี่เขาโอ้ยยังไม่ตาย
สวัสดีครับ
ยังมีรอยเท้าอยู่เลย
น็อกไง
รู้จัก Sorohee หรือเปล่า
เฮ้ยใครวะ
โอ้
หืม
เนี่ยน้องบอด
โหวะ
มาทำอะไรหนู ไม่ใช่บอดดีวะ
พี่กับบอด
ไม่ใช่บอดวะ
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวเพื่อนมันมานะเห็น
ดีกว่า Sorohee มันต้องกลัว
อยู่กับ Sorohee ไม่ต้องกลัวนะ
รู้ไว้ในเบอร์สี่ Sorohee number one ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
รู้ รู้
เฮ้ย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 
อยู่
อืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
เฮ้ย
ถ้าเบอร์สี่ไม่รู้จักโซโล
บอดกู
Help!
ฮีไม่
เฮ้ย
รู้จัก Sorohee ปะ เบอร์สี่
รู้จักรู้จักอยู่
โอเครู้จักโอเคเดี๋ยวชุบถ้ารู้เออ
Help!
เออไอตัวเดิมเลย
เอา ม
เอ้ย
ไอตัวที่มันโดนมาเมื่อกี้
โอ้โห
ไปเลยไปเลยเลยตรงนี้ก็มีตัวว่ะ
Watch out!
ไอ้นาย
ไปไม่ได้ติด
โอ้โหก็จะวิ่งไปช่วยเบอร์สี่
ไปเสาชุบหน่อยไปซัก
เฮ้ยข้างหน้าเนี่ย
ขึ้นไปบ้านแล้ว แอบไว้ก่อน
เบอร์สามไปเสาชุบเลย
เดี๋ยวไปตามแล้วพี่ไปช่วยพี่อ่ะ
โอ้มันลาย
อย่ายิงก
ก่อนชุบก่อน
ตัวจัง
ู
มีสองตัวนะปูปูอย่ามา
โอ้ย เยอะเกินว่ะเล่นไม่ได้
เอ้ยเราเห็นเราอยู่บนบ้าน
อืม
มันขึ้นไปบนบ้านแล้วพี่
ปูวิ่งขึ้นไปช่วยพี่เห็นไหม
ชุบชุบชุบนะ
สวยของพี่
ขึ้นไปชุบเพื่อนเลย
ปูละปูลิงปูลิงตรงบันไดปูลิงตรงบันได
โอ้ยอยู่นี่
เสียงมันมา
โอ้ยอยู่นี่
เดี๋ยวนะ มันมา
ชุบทันไหมชุบทันไหม
Help!
ฝั่งนี้เยอะว่ะ
ยิงปูยิง
อุ้ยอื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ชิบหายแล้วทำทันแน่
น็อกแล้วพี่โด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามแยกแม่งเต็มเลยดูดิค
ไอ้นายเหี้ยเอ้ย
วันยังขึ้นเลย
เอสเอสเอสไหว Sorohee ไหวอยู่แล้ว Sorohee
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
บึ้งคนเดียวอย่าบึ้งครับ
โซโลฮี
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีเต็มเลย
ไปเสาชุบไกลได้พี่ตรงนี้ก็ได้ วิ่งออกมาก็ได้
ตรงนี้แหละ Sorohee ไหวอยู่แล้วเก็บให้หมดเร็ว
มันมันมีตัวเหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ถ้า Sorohee เก็บไม่หมด
สองตัวเมื่อกี้
กดเลิกติดตาม Sorohee นะถ้า Sorohee เก็บไม่หมด
ไม่ก็เมื่อกี้เขา
อืม
ยิงตายไปตัวหนึ่งแล้ว
โอเคเดี๋ยวก่อนติดตาม
โอ้ยเชี่ย sniper
เก็บหมดแล้วโซโลฮีแซวไว้เยอะ
สองตัว
แซวไว้เยอะ โซโลฮีไหวโซโลฮี
นมสวย
อุ้ย
อืมไอ้เหี้ยมันกระโดดมา
อืม โอ้โห
มันจาก Sorohee ป่ะ กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ข้างบน
กูอยู่นี่
บุญตัวมันโดดลงมาแล้วเมื่อกี้
ตัวอยู่นี่
ไอ้เหี้ยอยู่นี่
ตัวอยู่นี่
นี่ นี่
กูอยู่นี่กูอยู่นี่เออเอามันสวยสวยสวย
โอ้
อุ้ย sniper
ระวังไอ้ตัวยิง sniper เมื่อกี้นะ
อยู่ power power
I'm
ไอ้ยิง
ยิง smoke ก็
power
recalling a teammate.
ปาไปดิ
flower flower flower
อยู่นี่ สวยของพี่
Thanks.
อืม
อยู่ flower อุ้ยโอ้ยไม่โดน โอ้เยอะว่ะ เยอะจริง เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วนะเข้าใกล้แล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ลงอยู่ ใครต้องไงก็ได้
มันจะมาชุบมันจะมาชุบระวังด้วย
โอ้ยอะไร
Help!
นั่นไง
วะ
ไอ้ที่คนสวยของพี่เนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ด่ามันเลยพี่ยิงอยู่ได้ไงหนูเพิ่งลงเอง
เอซีฝากช่วยเบอร์ซี
เออไอ้หน้าเหี้ยปูปูไปไม่ด่ามันปูไอ้หน้าเหี้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่ด่ามัน
ไม่เห็นตัวแล้ว
ไปยอมมันนะ
อ้าว
เออ
ชุบท่าไหนลูกพี่
งามไส้
นี่แหละ เดี๋ยว Sorohee นัมเบอร์วันแล้ว
ไปเดี๋ยว
เมื่อกี้เบอร์สามคลานเข้าบ้านน่าจะดีนะไม่คลาน
แทนเขา
เอาเราไม่บอกล่ะ
แล้วไปชุบเบอร์สามด้วยนะ
เออ
สามด้วย
ครับคลานเข้าบ้านเบอร์สามคลานเข้าบ้านดิ
อยู่ในบ้านแล้วอยู่ในบ้านแล้วอยู่ในบ้านแล้ว
ไม่คลานมาหรอก
เออคานเข้าบ้านมาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูให้
คานเข้าบ้านนะ คานเข้าบ้าน
เชี่ยแม่เต็มเลยว่ะเล่นยาก
อืม
เราออกมั้งน่าจะมันออมเราแล้ว
ลาครึ่งวันก่อน
เออมันจะอ้อมเราได้เลยคาเมนี่กระนุย
น่าจะมันล้อมเรา
กระนุยกระดอทมทม
มีตัวมามีตัวมาระวังด้วย
โอ้ดิปั๊มยาก่อน
เป็นคนเขมรนี่
ใช่ใช่เป็นคนทำงาน
เป็นเขมรเอ้ย เขมรกระนุยแปลว่าอะไรอะกระนุยอ่ะ
เหี้ย
<laughs> รู้อยู่
แม่เผากูแล้วไอ้เหี้ยแม่
แต่แปลว่าอะไร
Marked a location.
ตัวมีตัวมา
อยู่ต้นไม้นะ
ไม่รู้เขมรเอาแค่เขมรออกนิด
Help!
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดียวเอง ไอ้เหี้ยแล้วเอาเขมรกระนุยแปลว่าไอ้เหี้ย
ข้างล่างเอา
ขอโทษ
ซี
<laughs> เอ้า
ระวังระวัง ไม่ต้องรีบ แอบอยู่
สู้เขาเออสู้เขา กระนุยกระนุยสู้เขากระนุย
Help!
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงสวน
เพื่อนมาเลยมาเลยมันเลือดลดเลือดมันเลือดน้อยแล้วมาเลย
Watch out!
เออ
เลือดมันเลือดน้อยแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
มันจะน้อย
มาสลักก็
อยู่เป็นคนแถวไหนนี่ คนแถวไหนเนี่ย
ปักหลักแบบ
เป็นคนอยู่ประเทศไหนเนี่ยประเทศกัมพูชาเหรอ
ใช่กัมพูชาครับใช่ใช่
ใช่ป่ะ กัมพูชา
เก่งเนาะพูดไทยได้
ไทยซัดซะด้วย นะ มีเมียเป็นคนไทยเหรอ
ข้าคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้มีคนไทย
ไม่มีเมีย
มีเมียไปยังกัมพูชา
อ๋อมีเมียคนอ๋อ
ใช่ยังอยู่เมืองไทยแหละ
กัมพูชา อยู่เมืองไทยอยู่แถวไหนอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มุยเสร็จแล้วก็มุย
เออตรงเขตหนองแขมอ่ะ
ฮะอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อย
เสร็จแล้วก็มุย
เสร็จแล้วก็ปอย เสร็จแล้วกระนุยตกลงกระนุยไปว่าอะไรอะกระนุยกระดอทมทม
คือ
กระนุย
แต่เราโซ
ทุ่มๆใหญ่ๆเริ่มเอเบเอ
เห็นเพื่อนพูดบ่อยเพื่อนก็พูดเขมรได้กันหมด
ใหญ่ๆเบเอ
เพื่อนพูดเขมร
ตาม
เบเอ
กันหมด
สั่งเหรอไปด้วยดิ อุ๊ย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 
อุ้ย
เฮ้ยโดนอะไรไม่สนน้อย
อุ้ย อุ้ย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 
โอ้ย
อย่าพูดนี่สิพี่ตกใจนะ
ขากระแทก
อืม
ไม่ขาหนูกระแทกกับโต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดีนะอย่าพูดนี้ดิ
เฮ้ยขนุยขนุยข้างหลังขนุยเต็มเลย
ไหนกันนุ้ยเต็มเลยเอ้ยกันนุ้ย
อยู่บนเขาตัวหนึ่งว่ะ
กำลัง แน่ๆกันนุ้ยสู้ๆนะกันนุ้ย
นู่น
ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่เรียกกันนุ้ยแล้วไม่เรียก Sorohee
เบอร์สองนี้มันอยู่ เหมือนมันอยู่ขวามือตัวนั้น
กันนุ้ยแล้ว
ไปไหนวะ
เมื่อกี้
ใช่อยู่ขวาตัวหนึ่ง
เนี่ย
ยิงกันอยู่
ฝนก็ตกให้กูวิ่งผ่าฝนเนี่ยนะ
นะ วางนั่นนะเห็นบนเขานั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
บนเขาเบอร์สองมันมีสองตัวปล่อยมันยิงก่อนก็ได้
เฮ้ยไหนวะ
เฮ้ยยังไงยังไงเอ็ดยังไงเยอะอยู่
โอ้ย เฮ้ยขนุย
กระนุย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 
เฉียดไม่ตายเลย
โอ้โห โอ้เต็มเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ยโอ้โห
อืม
เฮ้ย
ไม่ได้ยินเสียงเลยนี่
เดี๋ยวดูก่อนมันเล่น
เปิดใจวะ
เอ้า
รายงานโป
มันเล่นอาร์คนะมันทำไมยิงเทียวตายอ่ะ
ร้านเปิ้ลเหรอ
อะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่ปะ
อะไรวะ
ร้านไหน คือเข้าร้านไหนกัน
เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน
ตกใจโดนระเบิดโดนระเบิด
อุ้ยหนาวว่าลุงสารจะเปิด